ครับวันนี้ เดี๋ยวผมจะพามาปอกเหล็กครับ ปอกเหล็ก ปอกเหล็กง่ายๆครับ เขาทำกันยังไงเดี๋ยว ลองมาดูกัน อันนี้บด หนึ่งล็อกปุ๊บพอขึ้นปั๊บหันพอลงปุ๊บจะหมุนอีก นะ ครับอันนี้มันกินกระแส อ่าอันนี้ปรับรอบ รอบนะครับรอบรอบพันห้า แล้วแต่เกียร์นะครับมันมีเกียร์ด้วยเนี่ย อ่ามันมีสองเกียร์
เป็นเปลี่ยนรอบ
สมมติว่าเกียร์นี่ปั๊บ
น่าจะมาฝั่งนี้น่าเป็นเกียร์ล่าง เออไม่เคยลอง
อ๋อ นี่อันนี้เป็นเกียร์นะครับเกียร์ล็อกล็อกบนอันนี้เป็น อันนี้เป็นเกียร์ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว จะทำคลิปต่อไปเดี๋ยวถ้าเกิดถ้าเกิดว่ามามาเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่อง เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีหลังอีกอ่า อ่าอันนี้ยัง <laughs> อันนี้ยังมาเรียนรู้ระบบครับไมเคิล นี่ นี่สเกลนะครับเราเราจะเราจะป้อน ใบมีด ดันป้อมมีดเข้าไปให้มันกินเนื้อเหล็กนี่ตัวนี้ครับ ไอ้ตัวนี้ไอ้ที่พวงมาลัยนี่ตัว กินลึกกินในเชิงลึกเข้าไปข้างในครับ ข้างในเข้าออกในตัวนี้นะ ตัวนี้มันมี auto auto ด้วยนะครับนี่ นี่ ไอ้ตัวนี้เราก็มามาปรับให้ให้ป้อมมีด จะตัดจะอะไรกันตัวนี้ครับนี่ ครับมีสเกลประมาณเอ่อศูนย์จุด ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ครับ ตอนนี้เราจะ ทำการกัดนี่กัดกัดลงไปกัดลงไปกัดลงไป กัดลงไปให้เป็นให้เป็นที่จับ นะ ที่จับ ครับท่านผู้ชม เนื่องจากเครื่องเนี้ย ผมยังไม่เคยได้จับนะครับว่าระบบเกียร์เป็นยังไงอะไรยังไงครับ ต้องต้อง ให้น้องผมสอนก่อนครับนี่ครับ คือเราจะเราจะทำงานแบบนี้ครับเราจะมัวไม่ได้ครับท่านผู้ชม นะ เครื่องเป็นเครื่องญี่ปุ่นนะครับ อ่าช่วงนี้กำลังเปลี่ยนใบมีด แล้วก็จะให้น้องผม ผมบอกก่อนครับเพราะว่าผมยังไม่เคยจับเครื่องนี้มาก่อนระบบเอ่อกลไกต่างๆการ การฟีดใบมีดการฟีดป้อมหน้าป้อมใบมีดเข้าข้าง ตัวตัดยังไงกินลึกยังไงกี่มิลยังไงนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ดูดูตัวอย่างผมผมก็ ให้น้องทำให้ดูก่อนครับก่อนที่จะลองจับครับ นี่เราใช้เมนวลเลยใช่ไหม ตั้งไว้เท่าไหร่ ตั้งไว้เท่าไหร่ครับ ห้ามิลเนี่ย ไม่ไม่ครับ นั่นเอง ไม่มีตัวตัด
ประมาณแปด
นี่ครับผมกลับด้านกันแล้วนะครับเอาด้านที่ ที่ปลอกเป็นที่จับไปไว้อีกด้านหนึ่ง แล้วก็นำอีกด้านที่ผมวัดที่ผมต้องการที่จะปลอกนะครับมาจับศูนย์ครับ ตอนนี้ก็จับศูนย์เป็นนะครับ แล้วค่อยมาล้างครับ ครับค่อยๆปอกทีละทีละนิดครับทีละครึ่งมิลทีละมิลอะไรเงี้ยครับอย่าให้ อย่าให้เยอะนะครับถ้าเยอะเกินไปแล้วเราจะเอาคืนไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้น เราต้องค่อยๆทำครับ โดยเฉพาะสำหรับมือใหม่นะครับ แล้วก็ แล้วคนที่เคยทำแล้วก็เพิ่งจับเครื่องใหม่นะครับเครื่องจับเครื่องใหม่รุ่นใหม่ๆที่เราเราไม่เคยจับเราก็ต้องลองดูก่อนครับเอาให้ชินมือก่อนนะครับ ครับ หลังจากที่ผมดูโคยแล้วผมก็จะมา ปอกปลายเหล็กด้วยตัวเองครับ ผมจะใช้แบบเมนวลก่อนครับ หลังจากที่ผมให้น้อง สอน สอนเกียร์ผมก่อนครับว่าผมไม่เคยจับเครื่องนี้ นี่ครับ ผมก็จะเริ่ม ฟีดทีละนิดครับ ทีละเล็กทีละน้อยครับ เพราะเรายังไม่ชินครับยังเรายังไม่เอ่อคล่องเอ่อ ตอนนี้ผมลองเป็นแบบเมนวลครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยเป็นออโต้ครับ นี่บูท มันไม่ไม่เคยมือ เอาไปมีด เนี่ย เราจะ เราจะใส่ลูกลูกปืนอะไรแบบเนี้ยครับเห็นไหมครับ ครับ กึ่งปลอกกึ่งกึ่งกึ่งเบ้าลูกปืน สามารถจะทำได้ ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้าเกิดว่า อ่า ให้ผมให้ผมไปว่าชินกับ เดี๋ยวมาจะมาจะมาทำเรื่อยๆได้ชินกับเครื่องนี้เดี๋ยวผมจะ เอ่อ มาทำเล่าให้ดูอีกนะครับว่าเออเวลาเรากลึงพวกลูกปืนกลึงอะไรแบบเนี้ย เราจะล้างยังไง เราจะคว้านจะเจาะยังไงนะครับ อันนี้เอาเป็นเบื้องต้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ